สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรอไม่ทิ้งทุกท่านนะคะ วันนี้ <coughs> เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง แลกเปลี่ยนกันเนาะแลกเปลี่ยนกันถึงเรื่องวิธีการ ขอลงทะเบียนจองเยี่ยมออนไลน์นะคะ ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ย เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการจองเยี่ยมออนไลน์มาหลายครั้งหลายต่อหลายครั้ง ซึ่ง รายละเอียดยิบย่อยของการจองเยี่ยมหรือการลงทะเบียนเนี่ยเราก็เคยได้พูดถึงในคลิปไปบ้างแล้วเนาะ ทีนี้ หลายๆครั้งที่เราได้รับคำถามก็คือ เอกสารมีอะไรบ้างคะ หรือ ต้องขอเอกสารยังไงคะหรือต้องยื่นเอกสารยังไงคะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่า เราอ่ะไม่เคยส่งเอกสารทางไปรษณีย์เยี่ยม เราเคยแต่ไปยื่นที่เรือนจำเนาะเพราะว่า อย่างว่าแหละ <laughs> บ้านมันไม่ได้ไกลจากเรือนจำมากมายแต่ทีนี้ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันถึง เรื่องการ ลงทะเบียนจองเยี่ยม การลงทะเบียนเนี่ยยื่นเอกสารลงทะเบียนเนี่ยจะต้องใช้1สำเนาบัตรประชาชนของผู้ขอลงทะเบียนนะคะ ใช้ของทุกคนที่เราจะ เข้ากล้องด้วย ถ้าเรายื่นคนเดียว เราก็มีสิทธิ์เข้าคนเดียวถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ จะเคยเยี่ยมที่เรือนจำแล้วก็ตามก็ไม่มีสิทธิ์เยี่ยมนะคะ ต้องใช้ของทุกคนที่จะเยี่ยม ถ้ายังไม่เคยเยี่ยมเลยหรือเป็นผู้ต้องขังใหม่นะคะก็ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ต้องขังด้วย นะและที่สำคัญเลยที่ได้รับการถามมากมายเลยก็คือ ใบเสร็จค่าโทรศัพท์ ต้องใช้ใบเสร็จค่าโทรศัพท์ด้วยนะคะซึ่งถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยมันจะง่ายมากเพราะว่ามันจะมีใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบเสร็จ ที่ทางเครือข่ายเขาจะส่งมาที่บ้านเราให้เราอยู่แล้วในทุกๆเดือนนะคะแต่ทีนี้ถ้าเป็นรายเดือนทำยังไงล่ะ ถ้าเป็นรายเดือนนะคะแนะนำให้ไปขอเติมเงินที่ศูนย์บริการนะคะไปขอเติมเงินที่ศูนย์บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น DTAC True AIS นะคะ ซึ่ง โทรศัพท์เนี่ยที่เราไปขอเติมเงินเนี่ยเบอร์นั้นๆเนี่ยต้องเป็นเบอร์ของเราเองที่เคยลงทะเบียนเป็นเบอร์ของเราเองนะคะก็คือในใบเสร็จเนี่ย จะต้องมีชื่อนามสกุลจริงของเราที่ตรงกับใบขอจองเยี่ยมเนาะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ระบุของเบอร์นั้นๆด้วยของเราด้วยเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่า พอเราไปถึงเนี่ยเขาจะให้เรากรอกใบคำร้อง ในใบคำร้องเนี่ยจะระบุชัดเจนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วก็ ID Line ของเราด้วยนะคะ ID Line เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยจำได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเราไปทำให้พ่อเราอย่างเงี้ยเขาจำไม่ได้ทำยังไงพอเขาจำไม่ได้เนี่ย เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะขอโทรศัพท์เครื่องของคุณพ่อค่ะมาเปิดมาดูมาเขียนให้นะให้เราเขียนนะให้เราเขียน ต้องเตรียมปากกาไปด้วยนะคะเพราะว่าทาง เรือนจำเนี่ยเขาก็ มีข้อจำกัดระหว่างช่วงการระบาดของไวรัสด้วยเนาะเขาก็ไม่มีปากกาให้ใช้ให้ยืม <laughs> เราก็ต้องเตรียมของเราไป <coughs> พอเขียนใบคำร้องเสร็จเนี่ย ก็จะระบุในใบคำร้องก็คือ นายอันนี้มาขอคำร้องเพื่อที่จะเยี่ยมผู้ต้องขังชื่อนี้ ซึ่ง ผู้ที่จะติดตามมันจะมีผู้ติดตามข้างล่างก็เขียนเลยมีนางอันนี้นางสาวอันนี้เลขบัตรประชาชนนี้นี่อะไรอย่างนี้ นะคะแต่ใบเสร็จเนี่ยก็ใช้แค่ของเครื่องเดียวที่จะ ขอจองเยี่ยมเนาะพอส่งเอกสารเสร็จ หลังจากนั้นก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์ของเรือนจำเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ add ไลน์ของเรือนจำ พอ add ไลน์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะเข้าเป็นหน้าจอของ การจอง จำไม่แน่ใจการจองเยี่ยม หรือจองเยี่ยมเรือนจำกลางระยองอะไรประมาณนี้แหละรจก.ระยองนี่แหละ จะเป็นรูปการ์ตูนผู้หญิงกับลูก พอถึงอันนั้นนะพอถึงเวลาที่เราจะเยี่ยมอ่ะ หรือถ้าอย่างเราส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ เรากลัวมันจะไม่ถึงยังไงอ่ะเราโทรไปถามก่อนเลยว่าเราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยหรือยังผู้ต้องขังอันนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยหรือยัง โดยปกตินะคะถ้าเราเยี่ยมที่เรือนจำเนี่ยเขาจะให้ผู้ต้องขังเนี่ยเขียนระบุชื่อของผู้ที่ต้องการให้เยี่ยมมาประมาณ5คน นะคะถ้าเรามีชื่อ1ใน5นั้นตรงกัน เราก็จะสามารถลงทะเบียนเยี่ยมเขาได้เนาะ อย่างในฐานที่เราเป็นพี่หรือน้องที่ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันเนี่ยเนาะ เป็นญาติอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้ผู้ต้องขังเขาระบุ มาว่า ต้องการให้เราเยี่ยมได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเราอ่ะเราเป็นพ่อแม่เดียวกันอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องก็ไปขอจองเยี่ยมได้เลยพ่อแม่เงี้ยไม่ต้องให้ผู้ต้องขังระบุ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นภรรยา ก็ต้องไปมีเอกสารไปแสดงตัวว่าเราเป็นภรรยาหรือถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนแต่มีลูกด้วยกันต้องไปเอาเอกสารของลูกไปแสดงว่าเราเป็นภรรยาที่มีลูกด้วยกัน แต่ถ้าไม่มีลูกทำยังไงไม่มีลูก ก็ต้องเป็นเอกสาร ที่ให้ ผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนอะไรอย่างเงี้ยระบุว่าเราเป็นสามีภรรยากัน คือเป็นเอกสารแสดงสถานภาพอะเนาะโดยรับรองโดยผู้นำชุมชนนะคะ เขาก็จะ เหมือนมีพยานอะว่าเราอยู่กินกันจริงเราเป็นสามีภรรยากันจริงอะไรเงี้ยเนาะ ยังไงก็อันเนี้ยของเรือนจำกลางระยองอาจจะมีแบบอะไรนิดๆหน่อยๆที่แบบ บกพร่องไปหรือว่าไม่ถูกประการใดนะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะสำหรับที่อื่นเป็นยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนมาคุยกันนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ คนข้างในต้องการกำลังใจคนข้างนอกก็ต้องการกำลังใจเช่นกันยังไงก็อย่าทิ้งกันนะคะสวัสดีค่ะ ไปจองกันนะ